มาครับวันนี้เราจะทำเมนู ต้มยำขาหมูนะครับต้มแซ่บขาหมูนะครับผม ใส่น้ำลงไปเลยครับ ต้มแซ่บขาหมูนะครับ ผมจะใส่น้ำประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวไม่พอเขาใส่ไปนะครับผม สูตรผมนะครับผมจะใส่ไอตัว อันนี้ไปด้วย คนอซุปก้อนนะครับคนอซุปก้อนหมูนะครับ ใส่ไปทำไมเพิ่มความนัวครับผมมันจะได้นัว จัดไปครับซุปก้อน ใส่ไปเลยครับสองก้อนครับเพิ่มความนัวนะครับผม แล้วก็ตามด้วยเครื่องต้มยำครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมใส่ลงไป อืม เดี๋ยวรอเดือดกันครับผมเดือดแล้วเราเอาหมูนะครับขาหมูที่ผมใช้นะครับเป็นขาหมูอ่าเขาเรียกว่าอะไรขาหมูที่เลาะแล้วนะครับผมนะผมเอามาซื้อจากโลตัสนะครับเขาเลาะแล้วง่ายสะดวกนะครับผม ต้มไปเรื่อยครับจนมันเดือดนะครับผมนะ ต้มไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวรอไฟเดือดแล้วเรามาใส่หมูกันครับ อืม ต้มไม่หอมเลยครับผม อ้าวลืมไปครับผมจะใส่รากผักชีลงไปด้วยนะครับผม นี่เพิ่มความหอมครับ หอมสมุนไพรนะครับ ใส่ไป มีอะไรก็ใส่ไปครับผม สูตรพ่อพี่ราเชนไม่ตายตัวอยู่แล้วครับ ว้าวเดือดแล้วครับทุกคน นี่ฮะเดือดแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะใส่ขาหมูที่เราหั่นไว้ไปนะครับผม ขาหมูอันนี้นะครับผมตุ๋นไว้แล้วนะครับนิดนึงนะครับผมนี่ ช่วยร่นเวลาเรานะครับผมจะต้มแป๊บเดียวครับผมจะไม่ให้มันเปื่อยครับผมอันนี้ผมตุ๋นแล้วก็มาหั่นนะครับเพื่อให้มันหั่นง่ายนะครับผม ผมตุ๋นไว้ละ ใส่ไปครับ ตุ๋นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อันนี้ขาหมูผมตุ๋นประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะครับผมผมไม่เอาแบบเปื่อยมากผมจะให้มันกินแบบมีความเหนียวนิดนึงนะฮะ นี่ครับใส่ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอมันเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ปรุงแล้วก็จบเลยครับผมอันนี้ทำง่ายๆหลักสูตรเร่งรัดนะครับผมนี่ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับใครจะทำเมนูนี้นะครับผมผมแนะนำนะครับให้เราตุ๋นในตัวขาหมูเลาะตัวนี้ของเราไว้ก่อนนะครับเนี่ยสมมุติเราซื้อมาแผ่นใหญ่ๆใช่ไหมครับที่เขาเลาะแล้วเงี้ยผมเอามาตุ๋นครับตุ๋นไปสักสี่สิบห้านาทีแล้วแล้วเราก็เอามาหั่นเนี่ยมันจะหั่นง่ายครับผมทุกคน แล้วก็เช้าเราจะกินใช่ไหมครับแล้วก็มาต้มแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเดือดปุ๊บเนี่ยเราปรุงเครื่องปุ๊บก็ทานได้เลยนะครับผมเสร็จ เร็วนะครับผม โอเคครับนี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันครับผมปรุงผมก็จะใส่แค่ นี่ครับ น้ำปลาเมกาเชฟนะครับผมตัวนี้ สูตรลดโซเดียมนะครับใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยชิมนะครับผม เสร็จแล้วก็จะตามด้วย อันนี้ขาดไม่ได้ครับ ผงนัว เพิ่มความนัวครับผมนี่ เพิ่มความนัวลงไปนะครับผม แล้วก็ผมจะเติมความเข้มข้นด้วยตัวนี้ครับ นี่ น้ำมะขามเปียกสูตรเข้มข้นนะครับนี่ เขาไม่ได้สปอนเซอร์หรอกครับมอคาร์บนะครับผม ตัวนี้เข้มข้นมากนะครับผม เข้มข้นจริงบอกเลยนะครับผม ผมจะใส่ไปแค่ นี้ก่อน นี่ก่อน เราค่อยชิมกัน นะทุกคน อืม ใส่ลงไปครับคนให้เข้ากัน เดี๋ยวมะนาวเราจะเติมท้ายสุดนะครับให้มันหอมกลิ่นมะนาวนะครับผม อืม โอเค เดี๋ยวเราชิมกันครับว่ารสชาติ ความเค็มความเปรี้ยวเราได้หรือยัง อือหือโอเคเลยครับผมสุดยอดมากอร่อย เดี๋ยวเราเติมมะนาวนิดนึงก็หอมครับผม แล้วก็สูตรเด็ดครับผมจะใส่เป็นไอตัวนี้ไปเลย ใส่พริกไปเลยครับ อ่าผมจะไม่ใช้ไอ้พริกเผาไอ้พริกไอ้นี่นะครับพริก พริกเม็ดนะผมจะใส่เป็น พริกป่นลงไปเลยครับเนี่ยผมว่ามันหอมเหมือนกัน ใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะนะครับผมจะใส่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวว่าปรุงเพิ่มได้ครับอันนี้ปรุงเพิ่มได้อันนี้ใส่ให้มันแบบ มีสีสันนิดนึงนะครับผมเห็นไหม สีสันสวยเลย นี่ โอ้ ร้อย นี่ครับโห หอมมากครับทุกคน เดี๋ยวชิมอีกรอบนึงรสชาติเป็นยังไง ได้ไหม อืม อร่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่นี่ครับ ผักชีนะครับโรยลงไปเลยนะครับผม นะฮะ โอ้น่ากินขึ้นมาเลยครับพอใส่ผักไปเนี่ย อ่าเรียบร้อยนะครับผม ต้มยำขาหมูของเรา ต้มยำขาหมูเลาะ โอเคครับจากนั้นเราปิดแก๊สครับผมทุกคน ปิดแก๊สเสร็จปุ๊บบีบมะนาวฮะ อ่า บีบมะนาวลงไปเลย อืม บีบมะนาวลงไปเลยครับเพิ่มความหอม เปรี้ยว ถึงใจครับ ครับบีบมะนาวเสร็จแล้วก็คนนิดนึงครับผม โอ้ยน่ากินครับนี่ให้ดู อืม น่ากินมากครับ จากนั้นชิมนิดนึงเปรี้ยวไหม หอมมะนาวมาก อือหือ โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันครับผมอืมอืม ต้มยำขาหมู สูตรพ่อพี่ราเชนครับผมอืมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ